สวัสดีครับอาจารย์นิดาวันท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์วันนี้เสียงอาจารย์ดูเหมือนป่วยๆเลย
โอ้ก็เมื่อวานไปบรรยายสามชั่วโมงแล้วก็ยืนตลอด
อืม อืมค่ะ
แล้วก็จากนั้นเนี่ย ผมก็ไปเป็นเจ้าภาพงานศพ
ค่ะ
ที่จังหวัดนครสวรรค์ กว่าจะกลับมาถึงบ้านเที่ยงคืน
อืม
กว่าจะนอนตีหนึ่ง
อืม โอ
พอ้ตีหนึ่งแล้วหกโมงรีบตื่นอาจารย์ว่าผมนอนกี่โมง
นอนถ้าถ้าลบเลขไม่ผิดก็สี่ห้าชั่วโมงเอง
สี่ชั่วโมง อ่าแล้วก็ภารกิจทั้งวันเลย
อืม ค่ะ
เพลียมากอาจารย์
อ๋อค่ะ
ก็เพราะนั้นเสียงป่วยด้วยแรงป่วยด้วยแล้ววันนี้วันศุกร์ก็จะหมดแรงแล้วอาจารย์
<laughs> ต้องเติมอะไรนะ พลังงานแล้วล่ะเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะอาจารย์
แต่ยังเสร็จจากรายการของอาจารย์แล้วเนี่ยผมยังจะต้องไปทำรายการ ของ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่
อืมค่ะ
รายการตีกลองร้องทุกตอนประมาณสองทุ่มอีก
ค่ะ แม้ขนาดป่วยอย่างนี้ยังต้องไปตีกลองอีกนะคะ
โอ้ทั้งวันเลยเหนื่อยมาก
เออ อาจารย์อาจจะต้องเปลี่ยนไปตีอย่างอื่นนะคะ ตีป้องตีปีไป
<laughs> ปี๊บไม่ต้องตีใช้เตะเลยครับ
อ๋อเหรอคะ โด่งเลยไหมคะ
เปรี้ยงเลยนะครับ
เปรี้ยงเลยอืม
นะฮะ
เตะปี๊บดังเลย
<laughs> เอาว่ามาเอาเรื่องแรก
อ้าว
ดี เอส ไอ เป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังดิ
อ๋อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็มีเสียงแหมอาจารย์กล่าวหาร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเลยบอกว่า เอ๊ะทำไมส่ง ห้าสิบ นายตำรวจไปทำคดีแดง เนี่ยก็ไปแทรกแซงการทำงาน ดี เอส ไอ หรือเปล่านะคะ รวมไปถึงที่ ดี เอส ไอ บอกด้วยว่าคนที่ยิงปืนสไนเปอร์เข้าไปในช่วง สลายการชุมนุมปี ห้าสาม มาเป็นทหารด้วยค่ะอาจารย์
ครับ
เรื่องนี้ก็กำลังเป็นเรื่องที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีคนวิเคราะห์ด้วยนะดิฉันก็วิเคราะห์ด้วยเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องการต่อรองหรือเปล่า ต่อรองกับฝ่ายประชาธิปัตย์หรือเปล่า ที่จะนำไปสู่พรบปลองดองในภายหลังนะคะอาจารย์ อืม
เอาเลยไหม
เอาเลย
เอาอย่างนี้ก่อนความจริงคุยกับอาจารย์ไปรอบหนึ่ง
ค่ะ
รอบนี้ถือว่าเป็นรอบสอง
ค่ะ
ปกติแล้วคนที่มีคดีทุกคน
อืม
ไม่ว่าจะคุณทักษิณหรือแกนนำเสื้อแดงทุกคน
ค่ะ
มีคดีต้องวิ่งเต้นคดีทุกคนครับ
<laughs> ไม่ว่าฝ่ายไหนนะคะอาจารย์จริงๆแล้ว
ไม่มีว่าใครมีคดีแล้วจะนอนอยู่เฉยให้คุกมาหาไม่มีหรอกครับ
โอ้เรื่องอะไรอ่ะ
แม้แต่อาจารย์นิดาวันมีคดีก็วิ่งครับ
อืม ค่ะ
วิ่งไปหาทุกคนวิ่งหาทนายวิ่งหาตำรวจวิ่งหาใครได้ญาติโกโหติกาที่ไหนสามารถจะทำให้ตัวเองหลุดพ้นคดีอาจารย์วิ่งไหมครับ
วิ่งค่ะ
มีใครนอนอยู่เฉยๆรอคุกมีไหมครับ
โอ้ไม่ละค่ะอาจารย์ใครอยากจะติดคุกล่ะ
ไม่มีครับ แม้แต่ทนายวันชัยมีคดีทนายวันชัยก็วิ่งครับ
ค่ะ
วิ่งสู้คดีวิ่งเตรียมคดีวิ่งสารพัดคดีครับ
ค่ะ
นะฮะรู้จักใครที่ไหนยังไงวิ่งทั้งสิ้นครับ
ค่ะ
นะฮะ จึงเป็นเรื่องปกติของคนมีคดี วิ่งคดีสู้คดีเตรียมคดีพลิกคดีแก้คดีทำทั้งนั้นครับอาจารย์ครับ
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องปกติถูกต้องไหมครับ
ค่ะ แต่เรื่อง เก้าสิบเอ็ด ศพนี่มันเรื่องใหญ่นะคะอาจารย์
ใช่
อืม
เอาใหม่ เสื้อแดงมีคดีกันไหมครับ
เยอะเลยค่ะอาจารย์ ก่อการร้ายเผาบ้านเผาเมือง
ตั้งกับตัวเล็กเลียวตัวน้อยเหรียญบาทเหรียญสลึง
โดนกันโดยทั่วหน้า
นะฮะ จนกระทั่งมหาอำมาตย์ตัวโตเจ้าของหัวหน้าพลงหัวหน้าไพร่ต่างๆมีคดีคนละดอกสองดอกไหมครับอาจารย์
มีมากกว่า สิบ ดอกอีก <laughs> เท่าที่ทราบ
เออ และแต่ละคนนั้นก็คดีบลึกกึกทั้งนั้นนะฮะ
อืม
ถูกออกหมายจับก็มีบางคนคดีก่อการร้ายบางคนเนี่ยก็เป็นทั้งรัฐมนตรีเป็นเสนาบดีบางคนเป็นทั้งสสบางคนเป็นทั้งสคสเป็นสขอะไรก็มีสารพัดใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ทักษิณก็โดนใช่ไหม
ทักษิณนี่หนักเลย
อ้าวและอาจารย์ว่าแต่ละคนที่เป็นเสื้อแดงก็ดีเสื้อดำก็ดีหรือจะเป็นสีอะไรก็ดีที่มีคดีเนี่ยวิ่งไหมครับ
วิ่งเต้นแน่นอนค่ะ
และทุกคนก็อยากหลุดคดีทุกคนก็อยากแก้คดีไหมครับ
อ๋อแน่นอนค่ะอาจารย์
และเวลามีคดีกล่าวหากันระหว่างโจทก์กับจำโจทก์มันก็บอกว่าจำเลยผิดใช่ไหมครับ
ค่ะ จำเลยก็บอกว่าฉันไม่ผิด
จำเลยบอกไม่ผิดไอ้โจทก์จะผิดกล่าวหากูใส่ร้ายกู
อืม ใช่ เออ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นอะไรที่สร้างหลักฐานขึ้นมาได้ที่จะมาหักล้างคำกล่าวหาของโจทก์ต้องทำไหมครับ
ก็ต้องทำทุกอย่างอะค่ะ
ไอ้โจรค้ายาบ้าโจรยิงคนตายเวลาตำรวจถูกเวลาตำรวจจับมันก็ต้องหาคนมาสู้ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
และมันก็ต้องสร้างสถานการณ์ว่ามันไม่ผิดใช่ไหมครับ
อ๋อแน่นอน ค่ะ
โอ้ยใส่ร้ายป้ายสีผมไม่ได้ค้ายาบ้า
อืม
ผมไม่ได้ผลิตมีคนมากล่าวหาเป็นการกลั่นแกล้งกันทางการเมือง
อืม อืม
นะ
ค่ะ
โอ้ยผมไม่ได้ค้ายาบ้าไอ้ฝ่ายนั้นหรอกต้องการทำลายชื่อเสียงผม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ผมเป็นคนดีแล้วก็พยายามหาหลักฐานต่างๆมาหักล้าง
ค่ะ
และก็ทำลายฝ่ายที่กล่าวหาถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เป็นเรื่องปกติ
ปกติ อ้าว แล้วเรื่องดี
ฆ่าคน
เอสไอนี่ล่ะ
ฆ่าคนตาย
อืม
เหมือนกันครับ
ค่ะ
ฆ่าคนตายผมไม่ได้ฆ่าครับมันต่างหากละใส่ร้ายป้ายสีหรือไม่งั้นผมก็ทำเพราะป้องกันตัวอะไรก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ
ทั้งทนายทั้งตัวผู้ต้องหาต้องวางแผนสู้คดีกันหมด
อืม ค่ะ
พลิกคดีกันได้ยังไงก็ต้องพลิก
ค่ะ อืม
อาจารย์อย่าลืมว่าคำพิพากษากับความจริงคนละเรื่องถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ฆ่านี่จริงไหมครับอาจารย์
จริงค่ะ
คำพิพากษากับความจริงคนละเรื่อง
ค่ะ
นายวันชัยฆ่าคนตายศาลพิพากษายกฟ้องอาจารย์เชื่อไหมว่าอาจารย์วันชัยบริสุทธิ์
มันไม่แน่ไง ใช่ไหม
ไม่จริงครับบางทีผมฆ่าคนตายแต่ไม่มีพยานหลักฐาน
อืม มันเป็นเรื่องของ
หรือไอ้พยานที่จะมายืนยันว่าผมฆ่าคนตาย
อืม
ดันไม่มาเบิกความศาลก็พิพากษายกฟ้องถูกต้องไหมครับ
อ๋อ ค่ะ เป็นเทคนิคในการสู้คดีด้วยใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นคำพิพากษาเป็นใบประกาศยืนยันว่านายวันชัยบริสุทธิ์จริงหรือเปล่าครับ
อ๋อ งั้นก็ไม่จริง
ไม่จริงครับ
ค่ะ
เห็นไหมผมถึงบอกว่าคำพิพากษากับความจริงคนละเรื่อง
อืม ค่ะ
โกหกหลอกลวงกระล่อนปิ้นป้อนช่อโกงเขารวยเป็นล้านพันล้านศาลพิพากษายกฟ้อง
อืม
แล้วบอกให้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์
อ่า ไม่จริง
มันบริสุทธิ์จริงไหมครับ
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริง
อืม
เอาตะไคร้ไปปักแล้วฝนตกเป็นผู้บริสุทธิ์หรือเปล่าครับ
<laughs>
<laughs> หัวเราะทำไม
เอาเอา เอาตะไคร้ไปเอาตะไคร้ไปปัก
ฝนยังตกเลยบอกว่าฉันเป็นสาวบริสุทธิ์
อืม
เพราะคนจะไปปักแล้วเขาบอกฝนไม่ตกต้องเป็นสาวบริสุทธิ์
อืมอ๋อ
แต่เยนี่ไปปักตูมแล้วฝนตก
ฝนตกเลย อืม
<laughs> ตามไม่ทันใช่ไหมเนี่ย
มุก มุก จังหวัดไหนเนี่ย
ไม่ใช่มุกจังหวัดไหนเป็นเรื่องทั่วไป
มุกจังหวัดชลบุรีหรือเปล่า พอดีมาจากปากใต้ตามไม่ทัน
ไม่ ปักตะไคร้เนี่ยเขาต้องเอาสาวบริสุทธิ์
อืม อ๋อ ค่ะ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 
ตะโทตามไม่ทันแล้วเขาไม่บอก
หนูไม่ชินกับมุกชลบุรีอ่ะ
เออไม่ใช่มุกชลบุรีมุกทั่วไป เออ <laughs> คือเวลาฝนจะตกเนี่ย
อ๋อ
เขาต้องเอาตะไคร้เนี่ยไปกลับหัวลงปัก และจะปักแล้วฝนไม่ตกนั้นจะต้องเป็นสาวบริสุทธิ์
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ เกิดมาไม่เคยได้ยินนี่แหละค่ะอาจารย์มุกชลบุรีเนี่ย
อายุเพิ่งจะยี่สิบแปดเพิ่งจะได้ยิน
ไอ้ เพิ่ง
เรื่อง <laughs> เอาถึงไหนแล้ว
อ่าค่ะ อาจารย์บอกว่าเรื่องของ ดี เอส ไอ เนี่ยมันก็ เป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนใช่ไหมคะที่
อ่ะยังยังไม่ถึงผมกำลังบอกว่าสรุปแล้วว่าคำพิพากษากับความบริสุทธิ์เนี่ย
อ๋อยังไม่ถึง คนละเรื่องกัน
คนละเรื่อง
อืม
คำพิพากษาว่าไปตามสำนวนที่ปรากฏในสำนวน
ค่ะอืม
ดังนั้นเนี่ยพิพากษาว่าคุณบริสุทธิ์ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณบริสุทธิ์จริง
ค่ะ
พิพากษาว่าคุณไม่ได้ทำผิดแท้ที่จริงบางทีพยานหลักฐานไปไม่ถึงก็ไม่ผิด
อืม ค่ะ
ทั้งที่มันทำผิด
ค่ะ
ดังนั้นคำพิพากษาของศาลไม่ใช่การันตีว่าคุณเป็นคนดีเป็นคุณบริสุทธิ์
ค่ะ
มันเป็นเพียงกระบวนการของการที่จะตัดสินให้ยุติเท่านั้นเอง
ค่ะ
คำว่ายุติธรรมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นธรรมและถูกต้องเสมอไป
อืม ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
เอาล่ะที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย ผมกำลังบอกว่าคุณทักษิณก็มีคดี
ค่ะ
บริวารว่านเครือของคุณทักษิณเป็นรัฐบาลก็มี
ค่ะ
สสหลายคนก็มีคดีถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
เสื้อแดงที่สนับสนุนอยู่ตัวเอเอไพร่ต่างๆก็มีคดีเพียบเลย
ค่ะ
ถ้าถามว่าคนพวกนี้ต้องวิ่งคดีไหมครับ
โอ้โหวิ่งแน่นอนค่ะ ถ้าเต้นด้วยก็เต้นด้วยแล้วอาจารย์
นอน เออนอนแถกเหงือกรอคุกมีไหมครับ
ไม่ละค่ะ ทั้งวิ่งทั้งเต้น
นะ ยิ่งคนชื่อเต้นชื่อตู่นี่อาจารย์ว่าเขาจะตั้งเต้นทั้งตู่ไหมครับ
ยิ่ง แน่นอนค่ะอาจารย์
อ้าว เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยอาจารย์คดีนี้ใครเป็นคนตั้งมาครับ
ดี เอส
รัฐบาลชุดที่แล้วใช่ไหม
รัฐบาลชุดที่แล้ว ดี เอส ไอ ต้องบอก ดี เอส ไอ ชุดที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้
เอาละ ก็เป็น เป็นรัฐบาลชุดที่แล้ว
ค่ะ ดี เอส ไอคนเดิมอ่ะ
ตั้ง ตำรวจชุดที่แล้ว
ค่ะ
ดี เอส ไอ ชุดที่แล้ว
เออ
พนักงานสอบสวนชุดที่แล้วเจ้าหน้าที่ชุดที่แล้วเป็นคนตั้งข้อกล่าวหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่ามีคนทำผิด
ค่ะ
มีคนทำผิดเยอะแยะมีก่อการร้ายรวมทั้งคุณทักษิณด้วย
ค่ะ
ถ้าคุณทักษิณเนี่ยเป็นอีกซีกหนึ่งที่ไม่มีอำนาจรัฐเนี่ย อันวิ่งเต้นยากไหมครับอาจารย์
ก็ยากสิคะอาจารย์ อืม แต่ตอนนี้เป็นพวกเดียวกันแล้วอะ
แต่วันนี้ใครมีอำนาจรัฐครับคุณทักษิณ
รัฐบาลคุณทักษิณนี่แหละ
คุม คุมคุณยิ่งลักษณ์ได้ไหมครับ
คุมได้ค่ะ
คุมรองนายกรัฐมนตรีได้ไหมครับ
อยู่หมัด ได้แน่นอนค่ะ
คุมรัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรมได้ไหมครับ
ทุกกระทรวง ได้ค่ะ
คุมอธิบดี ดี เอส ไอ ตำรวจตำรวจทหารข้าราชการทุกเหล่าทัพคุมได้หมดไหมครับ
คุมคุมได้ค่ะ แต่แต่เจ้า ดี เอส ไอ คนเดิมอ่ะ
อ่า เมื่อคุมได้หมดเนี่ยผมสามารถวิ่งเต้นคดีกับคนพวกนี้ได้ไหม
เปลี่ยนเลย <laughs> เปลี่ยนชุดสอบสวนเลยได้หรือเปล่า
มึงทำสำนวนใหม่มึงอย่าผูกพันถึงกูพยานอย่ายืนยันมาถึงกู
อืม อืม
มึงทำถึงกูเมื่อไหร่มึงตายมึงย้าย
อืม
เขาอาจจะไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับผมคิดเอาเอง
ค่ะ อืม
อาจารย์ว่าได้ไหมครับ
มันก็ตอนนี้ก็ส่งตำรวจชุดของตัวเองเข้าไปแล้วอ่ะ
แค่มองตาถมึงถึงเยี่ยวแตกไหมครับอาจารย์
ลดกางเกงเลยอาจารย์
เห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาตั้งข้อหามากล่าวหากูย้าย ใครมาสอบสวนสำนวนกล้าจะถึงตัวกูกระแทกมัน
เออเปลี่ยน
ทำได้ไหมครับ
เปลี่ยนชุดซะเลย เปลี่ยนชุดสอบสวนซะเลย
ทำได้ไหมครับ
ทำได้
แค่ส่งสัญญาณบอกเท่านั้นแหละอาจารย์ว่ามีคนสนองตัณหาเยอะแยะไหมครับ
เยอะมากค่ะ
อ้าว
อืม
เพราะฉะนั้นกราบเรียนไปเลยยังคุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์และผู้ที่รักความเป็นธรรมทั้งหลาย
ค่ะ
ว่าสำนวนที่คุณกำลังกล่าวหาสำนวนที่ทำกันไว้เนี่ยบิดเบี้ยวไหมครับ ผมเอาหัวเป็นประกันทั้งบิดทั้งเบี้ยวครับ
<laughs>
ไม่มีใครตรงไปตรงมาหรอกครับ
ค่ะ
คนชนะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์ครับอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ไม่ชนะแล้วเนี่ยมันจะเขียนประวัติศาสตร์ยังไงก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ ไอ้เคยผิดก็อาจจะมาเขียนให้ไม่ผิดก็ได้
วันหนึ่งผมปราบดาภิเษกได้ผม ได้เป็นกษัตริย์ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ผมสามารถที่ยึดอำนาจรัฐได้หมดบริหารราชการแผ่นดิน
อืม
ผมเขียนประวัติศาสตร์เองว่าอะไรเป็นอะไรได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะอาจารย์
ผมจะเขียนว่าวัดอรุณผมเป็นคนสร้างก็ได้ใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ อืมคือ
แล้วมันตื่นตระหนกตกใจกันทำไม
แหมก็
พ่อคุณแม่มาคุณมหาจำเริญทั้งหลาย
ตื่นตระหนกสิคะอาจารย์
คุณสุเทพคุณอภิเษกคุณคุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์จะมาตื่นตระหนกตกใจทำไม
คือมันไม่ใช่เกินความคาดหมายใช่ไหมมันก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละ ในเมื่อมันเปลี่ยนอำนาจรัฐอ่ะ
ก็มันเป็นเรื่องปกติอาจารย์
อืมค่ะ
มะเขือเทศก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้มันแดงแจ๋แล้ว แตงโมแตงโมอะไรก็ไม่มีเปลือกกันแล้วอาจารย์เดี๋ยวนี้
<laughs> คือคือเมื่อก่อนเปลือกเนี่ยสีหนึ่งแล้วข้างในสีแดง แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับเปลือกเปิดเขาปลอกกันออกมาแล้ว
ค่ะ อืม แดงแจ๋แล้ว
เออ
อืม
ดังนั้นจะไปหาความจงความจริงไอ้นู่นไอ้นี่ไม่มีแล้วครับ
ค่ะ
คนไหนที่พยายามจะทำอะไรตรงไปตรงมาไปนู่นไปบ้านเมืองนู่นไปเลี้ยงลูก
อืม ก็เลยมีอาการเปลี่ยนสีใช่ไหม
เขาเปลี่ยนอยู่แล้วครับไม่เปลี่ยนอยู่ไม่ได้ครับอาจารย์
<laughs> โอ้ค่ะ
มีใครอยากอยู่คนแพ้บ้างครับ
นั่นน่ะสิ
มีใครอยากอยู่ข้างฝ่ายค้านข้างสุสุเทพข้างคุณอภิสิทธิ์มีไหมครับ
<laughs> ไปอยู่ฝ่าย
ก็จะมีสายล่อฟ้านั่นนะมี
<laughs> ค่ะ อย่างน้อยก็มี
นอกนั้นมีใครอยากอยู่ไหมครับ
ไม่อย่างน้อยก็มีเทพไทยคุณสิริโชคไง
นอกนั้นไม่มีใครอยากอยู่ ข้าราชการทหารตำรวจอยากอยู่คนข้างแพ้ไหมครับ
ไม่อยากอยู่ค่ะอาจารย์
เอา
อืม
จะไปหาความเป็นธรรมความจริงกันทำไมล่ะครับ
<laughs>
ผมพูดนี่ตรงไปตรงมาเลยนะอาจารย์ไม่อ้อมค้อมเลยนะ
ตร ตรงประเด็นมากเลยว่าให้
เพราะฉะนั้นใครจะมากล่าวหาว่าแหม
อืม
ดี เอส ไอ ทำไมเปลี่ยนสีตำรวจทำไม ไม่เปลี่ยนมึงอยู่ได้เลย
<laughs> อยู่ไม่ได้ตอบให้เลย
ไม่เปลี่ยนมึงก็ไปอยู่บ้านมึงไปเลี้ยงลูก
อืม
ย้ายไปอยู่ที่อื่น
อืม
ถ้าผมเป็นอธิบดีผมก็ต้องทำแบบนี้ถ้าผมเป็นนายกทักษิณผมเป็น
อืม
รัฐมนตรีผมเป็นรองเฉลิมผมก็เปลี่ยน
อ่า
ผมจะเอาไว้ทำซากเกะกะลูกตาผมทำไมอาจารย์
อ่าอันนั้นแสดงว่าเป็นเรื่องปกติมากเลย
ตำรวจไม่สนองนโยบายผมไม่ยอมช่วยผมผมจะเอามันไว้ทำซากอะไรอาจารย์
เออ ย้ายไปเลย
ไปมึงไป
อืม พวกเรามีตั้งเยอะก็เอาเข้ามาเสียบสิใช่ไหมฮะ
เอาใครอยากรับใช้ผมใครอยากทำผมมา
อืม
ใครไม่อยากรับใช้ก็ไป
อืม
ตรงไปตรงมาเปล่าผมชนะ
ตรงไปตรง อ่าใช่เลย
อยากจะไปอยู่กับพิสิทธิ์ไป
อืม <laughs> ใครจะอยู่กับผมก็มา
สงสัยอะไรกันนักหนาคนในประเทศไทยนี่มันปัญญาอ่อนหรือไงอาจารย์
<laughs> มันก็เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นใช่ไหมคะ
เฮ้ยไม่ต้องสงสัย
อืม
วันหนึ่งผมชนะผมก็เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของผมอาจารย์
อืม
ลองดูสิวันหนึ่งนายวันชัยเป็นนายกเนี่ย
อืม
ตำรวจคนไหนไม่สนองนโยบายผมไล่มันออกเลยนะอาจารย์
อืม
ถีบมันออกไปเลยนะครับอาจารย์
อืม
ไปไกลๆเลยนะมึง
อืม อืม
วันไหนอธิบดีไม่สู้ฮกไปไปไปเลยมึงปลัดกระทรวงกระทรวงอ่ะ
อืม
ก็มาพูดกันทำไมอ่ะ
อืม
แหมคิดกันไม่ออกหรือไงเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้เรียกว่าสร้างความกระจ่างให้เลยล่ะว่าอะไรที่มันควรจะเป็นก็เป็นอย่างนั้นน่ะนะคะ
อะไรกันนักหนา
อืมเข้าใจเลยอาจารย์
เข้าใจยัง เพราะนั้นเขาบอกว่ามีระเบิดมีเผาบ้านเผาเมืองสอบไปสอบมามันอาจจะไม่เผาก็ได้
อืม
คนที่เผาก็รู้ตัวแล้วรู้เปล่าใคร
อืม ไอ้ปื๊ด
รู้ยัง ผมจะบอกให้คนที่เผาเนี่ยใคร
ไอ้ปื๊ดหรือเปล่า
ไม่ใช่ น้ำพริก
ค่ะ อะ ใครนะคะ
น้ำพริก
น้ำพริก ที่โดนเผาอะเหรอ ที่เผาอะเหรอ
น้ำพริกเผา
อ๋อ น้ำพริกเผา โอ้อาจารย์
มุกสองมุกแล้วไม่รับมุกเลย
มุกชลบุรีอีกแล้วอาจารย์
ไม่ใช่ หากิ้งเลย
<laughs> อาจารย์ชอบ
สอบไปสอบมาก็รู้แล้วว่าใครเผาบ้านเผาเมืองรู้เปล่า
อ๋อน้ำน้ำพริกเผาอ่าน้ำพริกเผา น้ำพริกเผา
รู้เปล่าว่าใครเผา
น้ำพริก
แล้วรู้เปล่าทำไมจับมันไม่ได้
อ่ะ ทำไมจับมันไม่ได้
ก็น้ำพริกมันลงเรือ
อ๋อ อ๋อ <laughs> โอเค ค่ะ ค่ะอาจารย์
เข้าใจยัง
อืมเข้าใจ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วรู้ชายชุดดงชุดดำสอบไปสอบมาอาจจะไม่มีชุดดำก็ได้
เพราะ
อ้าว ก็ไม่มีอ่ะสอบไปสอบมาไม่มีใครเห็นน่ะ
อ๋อ ไม่มีใครเห็น ไม่มีชุดดำ
เออ
อืมอืม
บอกว่าเอ้ยสอบไปสอบมาอาจจะเห็นเป็นประหลัดก็ได้
ประหลาดอะไรอ่ะ
ประหลัดขิกมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ <laughs> ค่ะค่ะอาจารย์เริ่มสับสนในชีวิตกับมุกชลบุรีละ
<laughs>
ค่ะ
เข้าใจยังอ่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วค่ะ
เพราะนั้นไอ้ชายชุดดำมันก็ไม่มีไปไปมามาไอ้ที่ว่าเฮ้ยประชาชนชุดแดงทำร้ายทหารไปไปมามาทหารน่ะทำร้ายประชาชนชุดแดง
อ่า
ไอ้ที่เขาบอกว่ายึดราชประสงค์ไปไปมามาเนี่ยไม่ได้ยึดหรอก
พลิกเลย อืม
มีแต่ราชประสงค์มายึดไอ้พวกชุดแดง
<laughs>
เขาอยู่เฉยๆราชประสงค์ดันมายึดเขาเอง
อ่า
ไอ้ที่บอกมีล้อมค่ายความเคยความจริงอาจจะไม่มีล้อมรั้วเราอาจจะเป็นรั้วกินได้ก็ได้
<laughs> ค่ะ
ผักสวนครัวรั้วกินได้ก็ได้
อืม
ไอ้ที่มีระเบิดมีอะไรอ่ะที่ อะไรอ่ะที่ที่ สถานีใต้ดงใต้ดินอะไรเนี่ย
อืม
ที่ระเบิดแถว ดุสิตอะไรโรงแรมเนี่ยจำได้ใช่ไหม
ค่ะ จำได้จำได้ แล้วมันจะเป็นยังไง
ไปไปมามามันอาจจะไม่มีระเบิดระแบดอะไรก็ได้
อืม คิดกันไปเอง
มันอาจจะเป็นระเบิดเถิดเทิงก็ได้
อ่า ใช่ คืออะไรเกิดขึ้นทุกอย่างเมื่อมันมีการเปลี่ยนขั้ว
เข้าใจยังครับ
เข้าใจ เข้าใจค่ะอาจารย์
แล้วรู้ยังว่าใครเผา
น้ำพริกเผา
เออแล้วรู้ยังว่าใครเนี่ยเวลาจะไม่การให้ฝนตกเนี่ยจะต้องเอาสาวแบบไหนมา ปักตะไคร้
ทราบแล้วค่ะอาจารย์
เออเอาจบแค่นี้แหละครับ
แจ่มแจ้งแล้วค่ะ สวัสดีอาจารย์เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า
มุกแป๊กหมดเลยวันนี้
อืม
ตาย
ต้องย้ายไปอยู่ชลบุรีแล้วจะได้ตามมุกทัน
แม่
อืม
อ้าว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวต่างๆกันต่อนะคะ ช่วงนี้นิดาวันพระสุนทรขอพักก่อนสักครู่ค่ะ